BAV High End Show 2023 ครั้งที่ 2 ค่ะ กับโรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทพบกันอีกแล้วนะคะกับ Porsche สวัสดีค่ะ ค่ะ ครั้งนี้นะคะ ใครที่อยากจะชมผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เกี่ยวกับโรงหนัง ดูแลโรงหนังมามากกว่า 3,800 โรงนะคะ แล้วก็ยังดูแลประสบการณ์มากกว่า 45 ปีอีกด้วย กับบริษัทใหม่ที่มาเปิดงานในครั้งนี้นะคะ กับ CINEMAGICA by Goldenduck ค่ะ เรามาชมกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ครั้งนี้เรามาพบกับคุณเนมนะคะ จาก CINEMAGICA สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมยินดี ต้อนรับครับ
by Golden Duck เลย
ครับขอยินดีต้อนรับสู่ CINEMAGICA by Goldenduck นะครับผม
ค่ะ
ครับก็จะเริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
ด้านนี้ดีกว่า เพราะว่าเห็นดูแล้วน่าจะแบบเล่นเกมได้อะไรได้ดูเหมือนเป็น speaker แบบ
อ่ะถูกต้องเลยครับผมเก่งมากเลยแปลว่าตาดีมากอันนี้ก็คือเป็น
พกพาง่ายๆ
station แรกนะครับที่เราวางไว้นะครับให้สำหรับแขกของเราเข้ามาดูนะครับผมตัว
ค่ะ
station เนี้ยครับก็คือเรา showcase product Norman นะครับผมที่เป็นStudio Grade Monitor และเป็นลำโพง Active ในตัวมีอยู่ 2 รุ่นนะครับผมก็เป็น KH80 แล้วก็ตกเป็น KH120 Mark 2 นะครับผมก็เป็น
ค่ะ
feel แบบคอนเซปต์อยากเสนอเป็นให้ดูเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าเฮ้ยอยู่บ้าน mix เพลง mix เสียงเล่นกีตาร์เล่นคีย์บอร์ด สามารถทำได้หมดเลยครับผมเราก็ได้สามารถได้แบบรับประสบการณ์ที่เหมือนกับตอนที่คน
โอ้โห
mix เสียงจริงๆเขา mix กันเพราะว่า
คือเป็นคนรุ่นใหม่เล่นชุดนี้ชุดเดียวแล้วก็ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วครับผมก็คือเห็นลำโพง4ตัวนะครับแต่จริงๆแล้วใช้ก็แค่2ตัวเอง
อ่า ค่ะ อ
ครับผมื และสามารถฟังเป็นระบบเสียง
ม
Dolby Atmos ได้ด้วยนะครับผม
ว้าว
ใช่ครับเป็นแบบ Dolby Atmos แบบ2 Channel นะครับผม
ค่ะแล้วอันนี้คือถ้าเกิดว่าเรา
ครับ
set up แบบนี้นี่คืออยู่ที่บ้านได้สบายเลยกับการชมโรงหนังเหมือนมีโรงหนังในบ้านหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมถ้าสมมติมองมาด้านนี้นะครับผม มันก็จะเป็นคอนเซปต์แบบเป็นที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Home Theater นะครับผม คอนเซปต์ที่เรา
อืม
showcase นะครับ ถ้าสมมติมองเป็นเจ้าน้องสีขาวครับผมลำโพงยี่ห้อ
ค่ะ
Acoustic นะครับผม ก็จะเป็นระบบแบบ 5.2 ครับผม แต่ว่าถ้าสมมติเป็นน้องดำตรงนี้นะครับผม เป็นลำโพงยี่ห้อ Apperon นะครับ ก็จะเป็นระบบแบบ 5.2.4 ครับ โดยที่เรามีตัว Reflective ด้านบนทำเป็นระบบ Dolby Atmos ได้แบบ Home Theater ครับผม ครับ
อืมแล้ว
และครับ
ด้านนี้ล่ะคะ
ครับผมแล้วตรงกลางครับผมก็คือจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ครับเป็น short throw projector นะครับผมที่เป็น floor raise ขึ้นมาครับเป็น
อืม
จอแบบ ALR นะครับผมซึ่งจอรุ่นนี้ก็คือ Cinematic Plus 100 นิ้ว มาพร้อมกับ Smart Cabinet แล้วก็ตัวAWOL Short Throw Projector ครับผมความสว่างอยู่ที่ 3,000 ลูเมน
โอ้โหเฮ้ยแต่ชอบมากเลยนะที่มันเป็นสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านนะคะ
ครับ
พื้นที่ใช้สอยของคุณเนี่ย smart cabinet เนี่ยเป็นอะไรที่เราอยู่ใกล้ๆแล้วก็ยิงขึ้นจอได้แบบง่ายมากแล้วก็สวยงามด้วย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับมันมีทั้งเฟอร์นิเจอร์มีทั้งตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็มีทั้งจอครับผมทุกอย่างจบภายในเซตเดียว
เรียกว่าใครที่ชอบการแต่งบ้านนะคะ และอยากมี home theater เนี่ยแนะนำชุดนี้เลยค่ะ
ครับผมครับอ่ะแล้วห้องต่อไปนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับแล้ว
อ๋ออยากจะดูตรงนี้ก่อนได้ไหมอะไหนๆก่อนจะไปห้องนู้นเรามาชมตรงนี้ก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อได้ครับผมได้ครับโทษทีครับโทษที
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว ชุดเครื่องเสียงของเรานั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วมั่ง
เห็นมีจอยเกมด้วย
ใช่ครับผมก็คือตัว ตัวสองตัวนี้ครับที่เราวางไว้อยู่ด้านบนครับจะเป็นตัว
ค่ะ
processor ครับตัวซ้ายจะเป็น AVR มีแอมในตัวและตัวขวาจะเป็น preamp นะครับผมที่เราเรียกกันว่า preamp ซึ่ง
อ๋อ
เราก็อย่างที่บอกครับตัวคอนเซปต์ห้องนี้ก็คือจะเป็นคอนเซปต์แบบ living room
อ๋อฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็คือเฮ้ยเราอยู่บ้านเรามีโซฟาแล้วตอนที่เราอยู่ living room ที่บ้านเราเราทำอะไรบ้างครับ นอกจากดูหนัง
ก็เล่นเกม
อ่ะมีฟังเล่นเกมมีฟังเพลง
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์เซตนี้ทั้งหมดสามารถทำได้หมดเลยครับ
เล่นเกมได้ด้วยเหรอคะ
เล่นเกมได้ด้วยครับผมซึ่งถามว่าทราบไหมครับว่าเกมอย่าง
จริงเหรอ
Xbox อย่าง PS5
ค่ะ
ก็สามารถเล่นเกมได้เป็นระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะครับ
โอ้
ใช่ถ้า
โหตื่นเต้นเลยอะอยากมาลองเล่นจังเลย
ครับก็ถ้าสมมติอุปกรณ์ของคุณสามารถถอด Dolby Atmos ได้ คุณสามารถเอาตัวเกมและตัวเครื่องเล่นเกมที่มันสามารถมีเป็นระบบ Dolby Atmos สามารถมาเสียบ plug and play ระบบคุณได้ทุกอย่างได้
ค่ะ
ก็เตรียมรับฟังกับทุกอย่างและรับชมกับทุกอย่าง experience ทุกอย่างในระบบ Dolby Atmos ได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยเราต้องได้ไปห้องนู้นแล้วที่เราอยากจะไปตั้งแต่แรก
อ๋อโอเคครับได้เลยครับเดินตามมาตรงนี้ได้เลยครับ
เพราะว่าตื่นเต้นมากใจเนี่ยอยากจะไปที่ห้องนู้นแต่เอะใจที่ตรงนั้นก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ
คืออะไรเอ่ย
ครับผมก็คือ QR code เนี่ยครับตามจริงแล้วครับก็คือเป็นถ้าสมมติลูกค้าแวะเข้ามาดูครับเราเป็นทำเป็นกิมมิคเล่นๆง่ายๆให้ลูกค้าสามารถสแกนได้ครับผมเพื่อดูแบบว่าเฮ้ยถ้าสมมติลูกค้าแบบสนใจตัวนี้สามารถสแกนดูสเปคเบื้องต้นได้ว่าเฮ้ยลำโพงตัวนี้ครับถ้าสมมติเป็นลูกค้าที่เขามีความรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าที่เขาเล่นเครื่องเสียงอยู่แล้วครับผมคือเขาก็สามารถมานั่งแบบว่าเฮ้ยมาดูสเปคว่าสเปคตัวนี้เหมาะสำหรับห้องเขาหรือเปล่าเพราะแต่ละแพ็กเกจที่เรามีจัดหรือว่าแต่ละเซตที่เรามีจัดครับเราก็มี recommendation size สำหรับห้องแต่ละห้องครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
โอ้
ห้องขนาดแบบว่า for example ครับ3คูณ4เราก็อาจจะมีความสูงเพิ่มเข้ามาถ้าเป็นระบบเสียง Dolby Atmos
like information start ใช่ไหมคะ
Yes ครับผมก็คือเป็น
โอเค
like specification of like the equipments and everything ครับ
wow
ครับ
so cool
ครับ
so now we have to come here เราต้องมาห้องนี้กันแล้วค่ะ
ครับผม
คือใจปอเช่อะอยากจะมาห้องนี้มากๆ
ระวังสายนะครับ
เพราะว่ามันตื่นเต้นไง เขาดูแลโรงหนังมามากกว่า 3,800 โรงเลยนะ แล้วเขาจะจัดห้องที่มันย่อมาอยู่ในบ้านของเราเนี่ย
ครับ
ให้ได้เหมือนคุณภาพโรงหนังยังไง
ครับผมครับก็อย่างห้องนี้นะครับผมเราเรียกกันในของเราเลยนะครับว่าเป็น
ค่ะ
home cinema ครับผม
ค่ะ
ครับก็คือตัวเครื่องฉายหรือว่าตัวอุปกรณ์อะไรแต่ละอย่างที่เราใช้ในห้องนี้ครับก็คือจะเป็นตัวที่เป็นยี่ห้อที่มี product line อยู่ใน cinema line ครับผมก็คือ basically ก็คือแปลว่าตัวยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็คือมีใช้ในโรงภาพยนตร์จริงๆโดยเฉพาะเลยครับผมอย่างเช่นอันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับผมเป็น
ค่ะ โดยเฉพาะเลย อืม ค่ะ
ลำโพงยี่ห้อ Procella นะครับผม
โปรเซล่าจะแกะออกมาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวช่วยค่ะ
สามารถ ใช่ครับ อึบเดี๋ยวมันเป็นแม่เหล็กครับเดี๋ยวผมวาง iPad
อื ม
<laughs> มีเล็บไม่ได้ นี่ครับผมก็คือเป็นลำโพง
โอเค
Procella นะครับผม
อืม
นี่ครับ Procella Audio ครับก็คือตัว
ค่ะ
Procella ครับผมเขาก็ทำเป็นลำโพงอยู่ใน Cinema Line
ขออนุญาตถามนะคะ มันแตกต่างกับ home theater ยังไงอะ
ครับอ๋อหลักๆเลยครับ จริงๆแล้วก็คือเป็นขนาดไซส์ห้อง
ค่ะ
ขนาดไซส์ห้องที่แบบถ้าสมมติเป็น cinema มันจะใหญ่มาก คิดสภาพตอนเด็กๆเราไปดูหนังอ่ะ
ค่ะ
200อ่ะเข้าไปดูแบบเป็นแบบว่า 200 คน
อื
100กว่าคนอะไรแบบนี้ครับ
ม
ถ้าสมมุติเป็น home cinema มันก็จะ private หน่อยขนาดมันก็จะเล็กหน่อยและขนาดไซส์ห้องขนาดอุปกรณ์ด้วยครับผมก็ลองคิดดูถ้าสมมติห้องใหญ่ขึ้น
ค่ะ
เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันใหญ่ขึ้น เพื่อจะให้เสียงมันแบบว่าดังสำหรับพอสำหรับที่แบบว่าเราจะได้รับ
ค่ะ
experience ที่ทุกๆที่นั่งที่มันเหมือนกันครับผม
อืม
ใช่
เหมือนความกระหึ่ม
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วคานที่ติดอยู่ด้านบนสีขาวๆ
ครับผม
คือ
ตรงที่อยู่ตรงคานตรงนี้นะครับผมเป็นลำโพงของยี่ห้อ
ค่ะ
Procella เหมือนกัน แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้ครับจะเป็นP6
อ๋อ
Mark 2 แต่ตัวนี้จะเป็นP5V
ค่ะ
ครับผมก็คือเป็นขนาดที่ไซส์เล็กลงมาครับผมก็คือเรา
อืม
showcase ว่าเมื่อกี้สีดำใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวและ
ค่ะ
slim กว่า น่ารักกว่าเลย
อื
สวยกว่าด้วย
ม
<laughs> ถ้าสมมติเปิดหน้ากากเข้ามา
ใช่ใช่มันดูแบบ high class ดีกับ
ครับ
ขาวดำ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรจะมาแนะนำอีกไหมคะกับห้องนี้
ครับ ตามจริงอะครับผมงานนี้มาเรามาโชว์ห้องนี้ครับเรามี2ไฮไลท์หนักๆสุดๆเลยครับก็คือตัวแรกนะครับผมก็คือเป็นหน้าจอนะครับที่เป็นหน้าจอ
ค่ะ ค่ะ
Woven
ค่ะ
ที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับผมก็คือ Screen Excellence ครับผมด้วยความใหญ่ของหน้าจออยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ
130 นิ้วกว่าๆนะครับผม
ค่ะ
ครับเป็นหน้าจอแบบ Woven ที่แบบว่าถักบอกว่าเป็นจอถักนะครับผมแล้วมาจากประเทศอังกฤษตามจริงคือมี partner ที่อยู่ในอเมริกาของเขา
ค่ะ
ซึ่งเราไม่สามารถบอกชื่อได้ว่าอะไร แต่ว่าเป็นถ้าสมมติเป็นคนที่รู้จัก
อ๋อ
จอภาพยนตร์จริงๆคนวงใน
คนวงในเขาเรียกว่าคนวงใน
เราเรียกว่าคนวงในเขารู้จักจริงๆ
อืม
เขาจะรู้ว่ายี่ห้อที่เป็น partner ในอเมริกา ชื่อยี่ห้ออะไร เดี๋ยวเป็นให้ทางคุณผู้ชมทางบ้านเอาเป็น
ว้าว
ไปลองหาข้อมูลกันเองแล้วกัน
ได้แต่เอาง่ายๆ
ครับผม
ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสนะคะ โรงหนัง ย่อมๆที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยต้องมาได้ที่งาน BAV High End Show ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้เราได้ยินมาว่ามีอะไรจากสวีเดนนะคะ
อ๋อสวีเดนครับเป็นตัวลำโพง
ในห้องนี้
Procella เลยครับที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นครับ
อ๋อ อ๋อ Procella ก็คือตัวนี้ที่มาจากสวีเดนเหรอคะ
ใช่ครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมอ้ยากไฮไลท์ที่สุดเลยก็คือจะเป็นตรงด้านบนที่บอกว่าระวังหัวชนครับผม
โอ ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วไม่ชนเพราะว่าเตี้ย
<laughs> ครับผมตัวเครื่องฉายตัวนี้ครับผมจะเป็นเครื่องฉายของ Christie ครับผม
ค่ะ
ซึ่งถ้าสมมุติเป็นคนวงในอีกเหมือนกัน
คริสตี้
ใช่ Christie Projector ครับผม
อืม
อาจจะไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับผม
น่าจะเป็นคนวงนอกแหละ
<laughs> Christie ครับยี่ห้อ Christie เป็นยี่ห้อของเครื่องโปรเจคเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกครับผม
ค่ะ
แล้วก็เป็นของตัวโรงภาพยนตร์ครับผมเป็นอันดับหนึ่งของโรงภาพยนตร์และเป็นตัวต้นๆของในพวกprofessional ดีกว่าครับพวกเคยเห็นบอกว่างานแสงสีเสียงที่เขาใช้โปรเจคเตอร์ในการ
ค่ะ อ๋อ
mapping ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือเขาก็ใช้ส่วนใหญ่ก็คือเขาบอกว่างานใหญ่ๆอย่างเช่นที่ซาอุดีเอยหรือว่าที่ UAE เอยประเทศแบบว่าโอ้สุลต่านเขาก็ใช้พวกนี้ในการจัดงานครับผมก็คือตัวนี้ก็คือเป็น ตัวที่ราคาย่อมเยา น่ารักแล้วก็ไซส์ขนาดเล็กครับผมซึ่งตัวราคาก็คือถูกพอสมควรถูกในตัว
ค่ะ อืม
เทียบกับตัว performance ของมันดีกว่าครับ
คือถ้าอยากจะได้โรงหนังในขนาดย่อมเนี่ยเราก็มีครบทุกอย่างเลยกับ
ถูกต้องครับผม
Goldenduck
ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องขนาดไซส์เล็กจนไปถึงห้องขนาดไซส์ใหญ่ก็คิดดูว่าเล็กขนาดไซส์ห้องที่บ้านเราจนไปถึงใหญ่ขนาดแบบว่าโรงหนังภาพยนตร์ที่เราเคยเห็นไม่ว่าใหญ่แค่ไหนมันก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะ อยากสอบถามอะค่ะคุณเนมถ้าเกิดว่าปอร์เช่เนี่ยไม่เคยไม่ได้รู้จักกับบริษัท Goldenduck มาก่อนแล้วก็ไม่รู้จักว่าCinemagica
ครับ
มาก่อนเนี่ยแล้วเราอยากจะสอบถามหลายๆอย่างภายในงานนะคะ
ครับ
ก็จะมีอะไรเพิ่มเติมให้สอบถามอีกไหมคะแบบว่า
ครับ ก็ตามจริงแล้ว
information เพิ่มเติม
คุณปอร์เช่ก็คือถือให้ผมอยู่นะครับ <laughs> ครับผมอันนี้ก็คือเป็น QR code นะครับผมของทาง
ค่ะ
Cinemagica by Goldenduck ครับผม
ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นตัว Line ID ไม่แน่ใจว่าเป็น Line ID หรือเปล่า เดี๋ยวยังไง
ลองสแกนดู
ลองสแกนดูก่อนนะครับผมแต่ว่า
มาสแกนดู
ถ้าสมมุติสแกนไม่ติดยังไงครับผมมาได้นะครับผมที่งาน BAV นะครับผมอยู่ที่โรงแรม Marriott
มาคีควีนสปาร์คสุขุมวิท22 ค่ะ
เมื่อกี้ชื่อ ครับผมชั้น 11 นะครับผมเดินออกมาจากลิฟต์ เห็นเลยต้องบอกว่าเห็นเลยดีกว่า
อืม
ไม่ต้องไปหาที่ไหนเห็นเลยครับผมลองฟังดูนะครับผมหรือว่าลองดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้เราที่เป็นรูปเป็ดหรือว่าเป็นรูปตัวนี้ครับ
ค่ะ
C ตัวใหญ่ หรือว่าลองฟังจากเสียงดูเสียงห้องไหนกระหึ่มที่สุดตอนออกจากลิฟต์นั่นแหละครับห้องเราครับผม
ขอบคุณคุณเนมนะคะ
ครับขอบพระคุณมากนะครับผมอ่ะนี่ผมคืน
ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะ Cinemagica by Goldenduck ครั้งนี้ถ้าใครนะคะอยากจะมาชมนะคะ ต้องมาให้ได้กับงาน BAV High End Show ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะขอบ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ